สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับ
ทางลงนะ
วันนี้มาคลิปแปลกๆนะวันนี้ <laughs> ว่างงานครับเลยมาหาซิดเบ็ดนะครับ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อปลากระดีนะครับ ขนาดห้ากรัม ลงไปไม้แรก ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เป้าหมายคือปลาชะโด ปลาช่อนนะครับ แล้วก็ปลากระสูบ ตะฝ่ายน้ำล้น บ้านห้วยทราย อ่างทอง นี่แหละครับใกล้ๆบ้านนี่แหละ อ่ะไม้สวยมากๆครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ โวไทยหลายโวไทยหลายก็เจ็บแข้วเนาะ บ่ฮู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไม้แรกผ่านไป ไม้สองผ่านไป มาเบิ่งไม้ที่สามครับ ยังบ่มีวี่แววเลย แต่เห็นนะครับ เห็น เห็นปลามาซ้อนี่ มันสิมีหม่องน้ำไหลครับ ปลามาซ้อนี่ น่าจะเป็นปลาชะโดป๊อกนะครับ แล้วก็ปลาสูด เต็มเลยนะครับ แต่พอลงมามันตื่นคนครับ มันเลยบ่นั่น อ่ะ ลองไม้ที่สี่ ไม้ที่ห้านะครับ ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับ เหยื่อดีมากครับ เกี่ยวทุกอย่างครับ ยกเว้นปลา ดีมาก นี่ บ่ฮู้ว่าสิได้ปลาไปก้อย หรือจะได้กินมาม่า <laughs> โอ้ย ไม่สามไม่สี่แล้วก็แล้ว ไป เปลี่ยนหม่อง เปลี่ยนหม่อง ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ครับ ฝั่งน้ำไหล เบาๆครับ ดึงเบาๆ ดึงเบาๆแล้วครับ อื้อหือ ไม่มีตัวนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ก็ช้าๆ ดึงเบาๆ จะกัดหรือเปล่า ยังไม่กัด วันนี้มันเป็นวันอะไรของกูวะเนี่ย อ่ะ
เกี่ยวทุกอย่างครับยกเว้นปลา
แม่ สงสัยต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วมั้งเนี่ย ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เปลี่ยนมาใช้เหยื่อปักแล้วครับเนี่ย มาฝั่งนี้อีกเช่นเคย ดึงเบาๆลากเบาๆ ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ
เกี่ยวเหี้ยอะไรมาวะ
แต่ก็ยังไม่ติด เปลี่ยนมาทางนี้บ้าง นี่ เกือบสิบกว่าไม้แล้วครับยังไม่ติดเลย เปลี่ยนไม้ซะละมั้ง นี่ อ่ะกอเบาๆ กอเบาๆกอเบาๆเอาแล้วครับท่านผู้ชมเอาแล้วครับผม เกาะกิ่งไม้ครับ <laughs> เกาะเถอะ <laughs> โอ้ยชีวิต อ่ะลุ้นต่อไปสู้ต่อไปครับอืม อีกเช่นเคยครับดึงเบาๆกอเบาๆ ไม่มีแม้แต่จะกัดนะครับเอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เปลี่ยนไม้ซะละมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ผ่านไม่ผ่าน อ่ะอีกไม้หนึ่งถ้าไม่กัดก็กลับ ไปไม้ใหม่ มันน่ามีปลามากๆนะครับ แต่ทำไมมันไม่กัด เป็นที่เหยื่อหรือว่าเป็นที่ คนตกก็ไม่รู้นะโอ้ย แต่ตอแตะ แต่ล่ำมาเหลือแท้ <laughs> นี่ ก็ยังลุ้นนะครับหวังว่าจะได้นะครับ ผ่านไปประมาณ สิบกว่าไม้แล้ว ยังไม่ได้สักตัวเลย วันอะไรวะเนี่ย ปลาไม่กินเบ็ด เปลี่ยนไม้ใหม่ครับผม ไม้นี้ไม่คือแล้ว กลับดีกว่าขึ้น
ไป ไม้ใหม่
ไปไม้ข้างบนครับ
อะไร
ทางเดินก็สันสัน ตรงนี้น่าไปนะครับนี่ ปลาชะโดซุม มากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาเหยื่อปลอมมาลง สวยนะครับไม้ตรงนี้งาม สวยงาม ปลากัดโคตรดี กัดทุกอย่างครับปลาแต่ไม่กัดเบ็ดผมเนี่ย ไปไปลุยต่อ ทางก็ชันครับผม นี่แหละลำบากตอนขึ้นเนินนี่แหละ เนินมันสูง เดี๋ยวเบ็ดไปเกี่ยวเลยต้อง เก็บเบ็ดดีๆนะ เกี่ยวขึ้นมามันยุ่งเลย เดี๋ยวรถล้มอีก ทางก็แสนจะลำบาก ขุมเยอะ รถจะห่างมาเลยก็ไม่รู้นี่
ไม่หมานเลย
ตกที่ขุมเนี่ย
ออกหมายวันนี้
บรรยากาศครับบนสะพาน
ก็เสียเดินป่าอยู่นี่แล้ว
อันนี้ก็เรียกเรียกฝายน้ำล้นนะครับ ฝายน้ำล้น ห้วยทรายนะครับ สถานที่จุดบั้งไฟของหนองพอกนี่แหละ บรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นสันเขื่อนนะครับ ถึงแล้วหมายที่ ได้ปลาไป เมื่อก่อนนะครับ เคยเคยได้สองตัวครับที่หมายนี้ แต่วันนี้ เงียบๆนะ ต้องมาลองดูครับว่าสิมานบัว
ต้องเล่นโลด
โอ้ยโอไทยลายครับเมื่อย <laughs>
เอ้ย
อ่าตีไม้แหลก ไม้แหลกกัดนะครับ ไม้แหลก แต่กัดเบาๆนะครับ เหมือนมันเล่นเหยื่อ มันไม่กัดนะ นี่ผมเคยเอา เหยื่อกบมาลองนะครับเนี่ย แต่ชะโดสองตัวแล้วเนี่ย แต่วันนี้หากบไม่ได้ครับ ก็เลยเอากบปลอมมากบยางมา มันไม่กัดนะครับ กัดกบยางครั้งเดียวแล้วก็มันก็ปล่อยแล้วก็หายไปเลย มันบอกมากัดอีกเลยมาอู้ย เบิ่งวิวครับ วิวงามนะครับ พักผ่อน พักผ่อนจิตตกปลาไป นี่แหละบรรยากาศที่ สบายใจนะครับเนี่ย ตกปลาไปไม่ได้ปลาไม่เป็นไรครับผม ได้เสพบรรยากาศ ได้เบิ่ง ได้เบิ่งน้ำ ได้เบิ่งภูเขา ได้เบิ่งบรรยากาศต่างๆ มันมีความสุขอีกแบบหนึ่งครับ การออกหมายได้ปลาบ่ได้ปลาบ่เป็นเรื่องสำคัญครับ สำคัญที่ว่า ความสุขของเราครับ อืม ไปแล้วครับ ไม่กัด ไม่กัด สงสัยวันนี้จะไม่หมานแล้ววันนี้ คงต้อง กลับบ้านกินปลากระป๋องแล้วมั้ง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับบ่มาในละมื้อนี้ โอ้ สวัสดีครับผม